สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ พี่น้องวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางให้เลย ก็รอดูเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ถ้าชอบเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเราไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ศูนย์ และ เก้า เด่นรอบบ่าย ห้า และ สี่ รอบเช้ามา สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เด่นมา ศูนย์ พี่น้องคู่ ศูนย์ ศูนย์ ใจไม่ได้จับให้นะคะสำหรับสายวิ่งสายลูด ศูนย์ มา สอง เด้งนะคะ รอบบ่ายใจให้ ห้า และ สี่ มา ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด สาม เด่นมา สี่ นะคะ ทุกคนวันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ สี่ เก้า เก้า สี่ พี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้าหลุดรอบบ่ายมา เจ็ด นะคะสำหรับ ใครที่ชอบเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องคะบางมือก็เข้าร้ายบางมือก็หลุดเมิดพี่น้องแล้วแต่ช่วงนะคะ ทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ก็ดูก่อนแล้วก็พักได้นะคะ ทุกคนก็สังเกตเอาได้นะคะ ทุกคนแอดมินเองก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนจะเข้าช่วงไหนจะหลุดนะคะ แต่ว่าถ้าหลุดติดต่อกันใจก็สามารถเตือนได้เนาะค่ะว่าให้หยุดก่อนให้พักผ่อนก่อนประมาณนี้นะคะ ทุกคน สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้เด่นรอบเช้าใจได้อยู่ที่ หนึ่ง และ ศูนย์ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะพี่น้อง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สอง และ หนึ่ง นะคะ ทุกคน วันนี้ หนึ่ง เบิ้ลและพี่น้องติ๊กตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน มักปะเนาะพี่น้องค่ะ มาดูความน่าจะคู่ความน่าจะเป็นนะคะ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สี่ สอง เก้า สอง เจ็ด สองสามหนึ่งค่ะทุกท่านหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองกับหนึ่งรอบบ่ายสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะใจลืมไปนะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะทุกคนเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีคู่เข้าคู่หลุดเหมือนกันทุกวันเนาะพี่น้องถ้าใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยค่ะมาดูค่ะคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันหนึ่งและหกเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์หก ติดคู่ตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองกับหนึ่งรอบบ่ายและหนึ่งกับหกเด่นประจำวันเป็นสองหนึ่งสองหกติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกพี่น้องใจลืมจับหนึ่งหกได้นั่นนั่นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เลข คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะพี่น้องจับไม่จับจับไปจับมาก็ลืมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับหุ้นจีนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขทุกคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ